อ่ะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกรอบครับผม วันนี้เห็นว่างๆครับ ก็เลยอยากจะลองเดินชมตลาดจิระเช้าดูครับผม ตลาดเช้า แต่เราก็มาสายแล้วครับ เขาเก็บตลาดเรียบร้อยแล้วครับผม พื้นที่รอบข้างครับผม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เป็นขี้ตมขี้ดินครับผม เดินเนี่ยครับ ตลาดเช้าจิระโคราชครับผม ตลาดมือสองครับ ติดสถานีรถไฟจิระนครราชสีมาเลยครับผม เราจะมาดูกันครับว่าเออ พื้นที่แถวนี้มันจะมีอะไรน่าสนใจไหมลอง เดินสัก สองสามชั่วโมงดูครับผม เอาครับผม เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคนละลองลองชมกันครับผมว่าเราจะเจออะไรบ้างครับผมไปชมกัน ครับ เราก็ขุดได้สักพักหนึ่งครับผมก็มาเจอเนี่ยครับ เหรียญพระสงสัยก็ ทำหล่นไว้ครับผม เราก็ตลาดจิระครับ เราเดินกันแป๊บเดียวครับผมพอดีข้อมูลโทรศัพท์เต็มครับ เราก็ได้พระเก็บแต้มไปสองแต้มครับ ได้หลวงพ่อเงินครับผม เงินรูปหล่อครับหนึ่งองค์แล้วอีกหนึ่งองค์เป็น เหรียญครับ ไม่มีห่วง ยังไม่ทราบที่มานะครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เรายังไม่ล้างเดี๋ยวล้างเราจะดูให้ดูภาพจริงทีครับว่าเป็นหลวงพ่ออะไรครับดินเกอะเลยครับ ยังไม่ล้างครับผม แต่มาชมตรงล้างเสร็จครับว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไร อีกองค์ครับหลวงพ่อเงินรูปหล่อครับผม ตลาดเช้าจิระครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ